เอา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 
จ่าจ่าได้ไหมจ่า
ได้สินี่ปลาไหลสามปลาช่อนสี่เอ็งจะเอาไปจีสักตัวปะล่ะ เบ็ดโกงเลยครับเพื่อนๆไม่รู้มีตัวอยู่หรือเปล่า ดูสิดูสิ โอ้ โอ้โหเสียดาย big size เลย โอ้โห หลังนี้โกงเหมือนกัน ยังอยู่ไหมเอ้าอยู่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 อ่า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 อยู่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  โอ้ดูดู big size หรือเปล่าครับดูดู นุบนวบนุบนวบนุบนวบ โอ้ สวยตัวสวย สวยใสสวยใสสวยใสสวย นี่ เอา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  เอา มาลุ้นกันสิว่าตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม ดูสิ โอ้โหไซส์สวยครับ นี่ เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม โอ้หนักเลย น่าจะสอง หลังนี้โกงครับ ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ดีหรือเปล่า แต่มีเม็ดครับ น่าจะอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย น่าจะหลุดไปแล้ว อืมเอายังอยู่ แอบ ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ นึกว่าไม่อยู่ ตัวพอได้อย่างเงี้ย โอ้ย ออกยากจริง เพื่อดูผลงานก่อน <coughs> ไป
จ่าจ่าได้ไหมจ่า
ได้สินี่ปลาไหลสามปลาช่อนสี่เอ็งจะเอาไปจีสักตัวปะล่ะ
ไม่เป็นไรครับจ่า
เอางั้นจ่าไปแล้วนะ
ครับ